ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็เราก็เน้นการบริการมาโดยตลอดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จะเป็นปีที่เราเน้นในเรื่องของ non motor นะครับที่จะขยายตลาดนะครับ เหมือนเป็นแคมเปญต่อเนื่องของปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นแคมเปญว่าไม่ว่าจะเป็นประกันอะไรนะฮะก็จะประกันถ้าเป็นวิริยะประกันภัยนะครับ ทุกประกันคือมาตรฐานเดียวกันนะครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ อย่างที่ได้แถลงข่าวไปแล้วก็คือเราเน้นที่จะเป็นผู้นำคุณภาพงานบริการประกันภัย ครับ อันนี้ก็คือทิศทางของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ในผลประกอบการของปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ยอดของเราปิดอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ เติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนการตั้งเป้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เองเราก็จะเติบโตที่ สูงกว่าตลาดเล็กน้อยนะครับ ก็ตั้งไว้ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็อย่างที่เรียนเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับก็คือว่า ช่องทางการขายแล้วก็ตัวสินค้าที่เป็นแชมเปี้ยนเราคิดว่าน่าจะตอบโจทย์คอน sumer ได้ว่า สินค้าที่เราพัฒนาแล้วเนี่ยมันเป็นสินค้าที่จะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าโดยตรงในส่วนของการเข้าถึงของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นคนไข้ในคนไข้นอก หรือ ช่องทางการขายเราก็พยายามจะหาช่องทางให้หลากหลายแล้วก็เข้าถึงตัวลูกค้าให้มากที่สุดโดยเฉพาะของวิริยะเองวิริยะมีเอเจนต์มอเตอร์อยู่เป็นหมื่นคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางหลักที่เราจะพัฒนาเพราะลูกค้าเราไม่ใช่อยู่เฉพาะในกรุงเทพแต่อยู่ทั่วประเทศไทยแล้วก็การคุ้มครองประกันสุขภาพเนี่ยเรามองไม่ได้แบบมองคนเดียวเหมือนรถหนึ่งคันแต่เรามองทั้งครอบครัวอยากให้ทุกคนเข้ามาทั้งครอบครัวแล้วก็ดูแลโดยวิริยะเหมือนกับที่วิริยะได้ดูแลรถยนต์มาเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับวิริยะเองนี่เติบโตจากเอเจนต์โบรกเกอร์เป็นหลัก เพราะนั้นช่องทางที่เราสามารถทำยังไงให้ลูกค้าวิริยะซึ่งมีมอเตอร์หรือเอเจนต์มอเตอร์อยู่แล้วก็จะย้ายลูกค้าไม่ได้ย้ายลูกค้าแต่ต้องเรียกว่าเพิ่มลูกค้าให้เราใน Product อื่นๆไม่ใช่แค่จากมอเตอร์เท่านั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านมีความเชื่อมั่นในวิริยะมาตลอดในเรื่องของการบริการถ้าเผื่อเราอยากจะให้มีความรู้สึกเอ่อคือมันเป็นภาระผมนะที่จะต้องทำให้บริการหลังการขายเทียบเท่ากับทางมอเตอร์ที่เขาได้ทำดีมาตลอดนะครับในการพัฒนาสินค้าและบริการให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้สินค้าและบริการที่ดีไม่ต่างจากที่เขาเคยได้รับบริการจากทางมอเตอร์อันนั้นแหละผมว่าเป็นจุดที่เชื่อมโยงทำให้เราไปถึงจุดตรงนั้นได้ในมุมของวิริยะเนี่ยเรามองลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจซื้อวิริยะตั้งแต่วันที่เขายังไม่ป่วย พอวันที่เขาป่วยแล้วเราก็ต้องดูแลเขาไปให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นโรคพวกนี้เราก็ต้องมีความชำนาญในการดูแลแล้วก็ช่วยเขาวางแผนการรักษาการดูแลสุขภาพเพราะเขายิ่งป่วยน้อยหรือไม่กำเริบหรือดูแลร่างกายให้ดีสุขภาพเขาก็จะดีขึ้นไปด้วยนะฮะมันก็ดีกับบริษัทประกันในภาพรวมนะครับว่าเราจะต้องดูแลเขาให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับลูกค้านะครับ
ที่โดยพื้นฐานของของวิริยะนะครับก็คือคือความ สะดวกรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมอันนี้เราก็ทำมาโดยตลอดวันนี้ถามว่าความสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรมนั้นเราต้องมีการพัฒนาให้ ให้ให้ต่อเนื่องอย่างไรก็คือว่าเมื่อก่อนสะดวกอาจจะเราบอกสะดวกแล้วแต่ณวันนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเนี่ยคำว่าสะดวกนั้นมันจะได้สะดวกขึ้นโดยอาศัย ไอ ที นะครับ รวดเร็วก็เหมือนกันการที่ไปถึงที่เกิดเหตุที่อย่างรวดเร็วเมื่อก่อนเราบอกว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงถึงเราบอกเร็วแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำให้เร็วกว่านี่ถามว่าเร็วกว่าเร็วอย่างไรกันอย่างที่เล่าให้ฟังตะกี้นะครับก็คือว่าเรามีบุคลากรเรามีเยอะนะครับแล้วก็วางไว้ตามครอบคลุมในพื้นที่ต่างๆเพราะฉะนั้นความสะดวกรวดเร็วเนี่ยมันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนในกรณีที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นอันนั้นเรามั่นใจได้เลยว่าเรื่องแบบนี้วิริยะเราเนี่ยมืออาชีพแน่นอนในการจะดูแลเรื่อง ประกันภัยรถยนต์นะครับอันนี้เราชำนาญแน่เพราะว่าเราอย่างที่บอกนะครับว่าลูกค้าเราทั่วประเทศทั้งหมดตอนนี้ก็ห้าล้านกรมธรรม์ละนะครับเคลมปีหนึ่งก็เกือบล้านเคลมเพราะฉะนั้นประสบการณ์เรามีมากพอที่จะรับรู้ได้ว่าลูกค้าคาดหวังอะไรเวลาที่เขาเกิดเหตุครับนี่ครับ